สวัสดีค่ะ
แฟนๆใจหายเชียร์ฑิฆัมพรโพสต์การเดินทางครั้งสุดท้ายกับไฮโซบิ๊ก ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายๆคนช็อกหนักมาก ทั้งที่แอบลุ้นข่าวดีกันมาตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพร กับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กธนพล สุดท้ายก็ไปไม่ถึงวันวิวาห์สถานะเหลือแค่เพื่อนที่ติดต่อกัน ปิดฉากรัก 4 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่างานนี้ทำเอาแฟนๆเศร้าเพราะไม่คิดว่าทั้งคู่จะตัดสินใจเลิกกันแบบนี้ ล่าสุดเชียร์ได้ออกมาโพสต์คลิป ทีเซอร์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว กับโมเมนต์น่ารักน่ารักไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับไฮโซบิ๊กก่อนหน้านี้เลิกลากัน พร้อมแคปชั่นว่า Teaser The Last Episode ที่ยักษ์เอ้ย การเดินทางครั้งสุดท้ายของพวกเราที่ญี่ปุ่น ฝากติดตามกันด้วยนะ พรุ่งนี้บ่าย 2 โมง หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย งานนี้ทำเอาหลายๆคนเศร้าและแอบใจหายไม่น้อย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ